โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการโซในในโทรศัพท์นะครับผมอ่าถ้าเสียงผมแปลกๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะเนื่องจากว่าไมค์โทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ตรงตรงลำโพงโทรศัพท์ไงผมใช้ไมค์ของโทรศัพท์เนาะแล้วมือผมเนี่ยต้องต้องจับมือถือในการแบบการการเล่นเนี่ยในการเล่นเกมเนี่ยถ้าหากว่ามือเสียงผมขาดขาดหายหายยังไงนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมอ่ามือผมมันแบบมันมันปิดไมค์อะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะโอเคครับผมไปก็คือเทคนิคแรกการโซนะครับผมการโซเนี่ยคือแบบ อ่ะสมมติถ้าเราเดินอยู่เงี้ยแล้วกดโซแล้วเอาเราไปจิ้มที่หน้าจอ หน้าจออ่าอะไรหน้าจอที่พื้นพื้นของของตัวเกมมันเนี่ยมันมันจะไม่โซนะครับผม คือถ้าเดินไปด้วยแล้วกดโซแล้วก็กดไอ้ตรงพื้นหรือจิ้มที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันจะไม่โซนะครับผมอ่ะ เพราะว่านิ้วเนี่ยนิ้วตรงเดินเนี่ยเราสัมผัสอยู่ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบหรืออะไรยังไงกันแน่เนาะแต่ว่า มันมันเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะคือตอนเดินอ่ะมันไม่สามารถโซได้โอเคประมาณนั้นก็คือคือการทำอย่างเงี้ยต้องใช้ความไวหน่อยก็คืออย่างเงี้ยครับผม เช่นอย่างเงี้ยต้องปล่อยมือนะปล่อยปล่อยมืออย่างเงี้ยปล่อยปุ่มเดินครับผม ปล่อยปุ่มเดินเสร็จแล้วกดโซอ่าอย่างงี้ จะได้แบบนี้นะครับผมต้องใช้ ความไวสัก ระยะหนึ่งสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วก็ลองไปฝึกแบบ ให้มันเซียนขึ้นให้มันชินมือขึ้นให้มัน แบบ ผ่านนะแบบเออพอเล่นแบบโอเคกดได้เร็วเออกดติดโอเคประมาณนั้นนะครับผม นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าแนะนำว่าตอนโซเนี่ยแนะนำว่ากระโดดแล้วซูมหน้าจอไกลๆอย่างนี้ อ่าโอเคครับผม นี่คือทริคการโซวิธีที่หนึ่งในมือถือนะโอเคครับผมไป ทริคการเล่นในมือถือวิธีที่วิธีที่สองนะครับผมคือการกด skill นะ อ่าคือการกด skill ผลปีศาจเนี่ยหรือกด skill อะไรก็ตามแต่เนี่ย skill อ่ะมันจะไปทางด้าน ขวาของการอ่าของของอ่าชิปหาแล้วเอายังยังเออสองอันนี้ก็ได้อันนี้ผลปีศาจก็ไม่ติดคือ skill มันจะไปทางขวาของการใช้ skill เนี่ยตรงเนี้ยตรงตรงคุณผู้ชมเห็นคำว่า use ตรงนี้ปะอ่าตรงนี้แหละมันคือมันจะไปอย่างนี้ อ่า คือมันจะไปอะไรประมาณนี้นะครับผมตอนที่เรากดเดินไปด้วยหรือ เราเราเรากดเดินไปด้วยกับการกดที่เราใช้ skill ไปด้วยคือมันเรากดตรงหน้าจอเสร็จใช่ปะแต่ skill อ่ะมันออกทางด้านขวาไม่ก็ด้านซ้ายตรงเดินแต่วิธีการแก้ของมันง่ายๆนะครับผมอ่าก็เหมือนกันเหมือนวิธีแรกเลยก็คือปล่อยมือ อย่างนี้ปล่อยปุ่มเดินนะครับผมแล้วกด skill ตามนี้นะครับผมก็คือปล่อยปุ่มเดินเสร็จเนี่ยก็แบบกด skill อ่าประมาณนี้นะครับผมอ่า ก็ลองไปฝึกกันให้แบบให้ให้เซียนนะให้มันชินมือนะครับผมอ่าโอเคครับผมวิธีต่อไปนะครับผมคือวิธีการเปิดกระเป๋าคือมีคนอยากให้ผมสอนเปิดกระเป๋ามากเลยเออปรับ ดี พี ไอ ใช่ป่ะมันก็มีหลายช่องก็จริงเนี่ยปุ่มอ่ะมันเล็กมากเว้ยนิ้วบางคนอ่ะนิ้วใหญ่แบบเบิ่มๆอ่ะมันใหญ่เกินอ่ะไก่ใหญ่ไม่พอนะใหญ่แล้วมันกดไม่ติดเว้ยเออขนาดนิ้วใหญ่ขนาดนี้กดผลปีศาจยังไม่ติดเลยเนี่ยเนี่ยไม่ได้โม้เนี่ยจิ้มรัวๆเลยเนี่ยเออยังกดไม่ติดเลยโอ้โห ไม่หรอกไม่ใช่หรอกเกมมัน bug เออไอ้กด skill ผลไม่ skill ผลวิสาจอะไม่ติดเนี่ยเนี่ยกดถือผลไม่ได้เนี่ยมัน bug มัน bug ตัวเกมนะครับผมไม่ใช่ที่นิ้วผมนะคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเห็นในคลิปผมใช่ไหมว่าผมเปิดกระเป๋าเร็วผมแบบเอ้ยสอนแบบการเปิดกระเป๋าไงให้เร็วเหรอคือมันมีอยู่สองวิธีนะครับผมวิธีแรกเนี่ยมันไม่เชิงว่าเร็วมันเป็น trick ก็ว่าได้เออก็คืออย่างเงี้ยคือตอนที่เราสู้กับเขาอยู่ใช่ป่ะแล้วเราใช้ skill อะไรก็ได้ครับผมขึ้นฟ้าอย่างนี้แล้วก็เปิดกระเป๋าแล้วก็จับ คือแค่นี้เองโอเคครับคุณผู้ชมครับส่วนวิธีที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมมานั่งพากเองดีกว่าเนาะคือวิธีที่สองเนี่ยคือสมมติศัตรูยืนตรงนั้นเสร็จใช่ป่ะแล้วให้เราวิ่งออกมาไกลๆอ่ะแล้วให้เรากดเปิดกระเป๋าอ่ะเออแค่นี้เองคือคือง่ายอย่างนี้เลยคือวิธีที่ที่สองเนี่ยง่ายง่ายแบบนี้เลยไม่ต้องอะไรยาก มากโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะโอเคครับผมวิธีต่อไปนะครับผมคือวิธีการเปิดฮาคิสังเกตนะ คือการเปิดฮาคิสังเกตนะถ้าเราเปิดเป็นจังหวะเนี่ยเราสามารถเคาน์เตอร์ศัตรูได้นะครับผมอ่าส่วนหนึ่งด้วยก็คือ การที่เราจะเคาน์เตอร์หรืออ่าใช้ skill อะไรเนี่ยคือขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเน็ต ขึ้นอยู่กับหน้าจอด้วยว่า smooth smooth หรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยก็ไม่ค่อย smooth นะครับผมเนี่ยดูดูดู ดูได้เลยว่ามันไม่ค่อย smooth เนี่ย มันไม่ค่อย smooth อะแบบ แบบแบบมันถือว่าช้าอยู่นะเนี่ยช้าช้าช้าอยู่แป๊บแป๊บหนึ่งอะ คือเราต้องรู้ก่อนว่าการเปิดฮาคิสังเกตเนี่ย skill ไหนเนี่ยสามารถหลบได้บ้างเช่นอ่า superhuman อย่างเงี้ย skill Z สามารถหลบได้ skill X ไม่สามารถหลบได้คือถ้าเราเปิดฮาคิสังเกตอยู่โดนเราโดน skill นี้เข้าไปโดนลบแน่นอน skill C สามารถหลบได้ skill อย่างนี้หลบได้อ่าถ้าหาก skill นี้ไม่โดนระยะ แบบระยะกลางเนี่ยก็คือก็สามารถหลบได้นะครับผมถ้ายังไม่โดนระยะกลางนะ อ่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเออคือ skill หนวดดำ skill C อ่ะมันอ่า ยังไงดีอ่ะ มันก็หลบได้นะแต่แบบมันต้องหลบแบบเฉียวๆอ่ะมันสามารถถึงจะเปิดหลบได้แนะนำว่าเปิดฮาคิสังเกตให้เป็นจังหวะนะครับผมอ่าเช่นสมมติเราจะเคาน์เตอร์เขาอย่างนี้ใช่ไหมเช่นเขา skill Z โดนอย่างเงี้ย อ่า พอต่อยเสร็จแนะนำว่าเปิดนี้อ่าเรายอมรับ damage สักนิดดีกว่าเราไปเสียฮาคิสังเกตกับตรงที่เขาต่อยรัวๆใส่เราเนาะถึงเราไม่ได้รับ damage ในส่วนนั้นแต่ฮาคิสังเกตอ่ะมันถือว่าจำเป็นมากๆคือมันเสียในส่วนนั้นไปแล้วอ่ะเออแล้วการที่จะ regen ฮาคิสังเกตกลับมาใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลา คือต้องใช้เวลาเดี๋ยวแบบระหว่างที่เรา พี วี พี อยู่มันต้องหลบ skill อื่นอีกต้องหลบนู่นนี่นู่นนี่อีกเออมันมันมันจะเสียเวลาเอานะครับผมเนาะแนะนำว่าให้เขาต่อยเสร็จแล้วเรากดเปิดฮาคิสังเกตดีกว่านะครับผมอ่ะมันจะง่ายกว่านะโอเคครับผม ในในคลิปนี้เนี่ยผมบวกสอน combo ไปเลยดีกว่ามา ผมแจกให้สัก combo หนึ่งแล้วกันเป็น combo สายปืนได้ไหมอยากสอนอยากสอนสายปืนอ่ะอือขอสอนสายปืนสักครั้งเถอะนะนะนะ มามาเดี๋ยวผมขอไปเอาปืนอ่าปืนกับดาบแป๊บหนึ่ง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 รอแป๊บรอแป๊บ ปืนที่ผมจะสอนเนี่ยเป็นปืนพิษอ่าผมเคยสอน combo ไปแล้วผมจำได้เป็น combo ปืนที่แบบ อันนั้นค่อนข้างจะ basic แต่อันเนี้ยค่อนข้างที่เรียกว่าเอ่อยากขึ้นมาระดับหนึ่งต้องใช้ความไวของโทรศัพท์และความไว ในการทำ combo นี้นะครับผมอ่า อ่าตอนที่เราทำ combo ไอ้ส่วนมากเนี่ยคนที่เขาจะใช้ทำในการทำ combo ต่อเนี่ยผลที่ใช้อ่ะคือผลหนวดดำอ่าผลหนวดดำกับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าไงนะผลหนวดดำกับผลน้ำแข็งอ่าเขาจะใช้เขาจะใช้สองอย่างนี้ ส่วนที่เขานิยมมากที่สุดคือผลน้ำแข็งนะครับผมอ่าส่วนผมก็จะใช้เป็นผลหนวดดำนะเนื่องจากว่าผม พอเล่นเปิดกระเป๋าได้นิดนึงแต่ว่า skill ตรงกลางนี่กดไม่ได้ไม่เป็นไรโอเค แต่เราก็สมมติไปแบบแบบนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตเขาแบบทำ combo ด้วย โอเคครับผมมามาดูกันนะฮะว่าเมื่อกี้ผมทำกับมอนไม่ติดใช่ไหมอันนี้ผมทำกับ player นะครับผมมาลองดูกัน อ่า อ่ามันจะเป็นอย่างนี้มันจะได้แบบนี้แล้วก็ตามไปตามไปหรือคนคนที่ใช้หนวดดำเนี่ยก็ใช้ skill C อ่า skill C ล็อกแล้วตามด้วย skill Z ต่ออะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ามันจะประมาณนี้นะโอเคก็ขอบคุณที่เขาให้ผมทำเอ้ยให้ผมลอง combo ให้ดูนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นไงเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าผมสอนงงตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมอ่ะส่วนไอ เทคนิคการเล่นการโซในมือถืออะไรเงี้ยการกด skill ในมือถือเนี่ยก็ อ่าสามารถที่จะ นำไปปรับใช้ให้เซียนหรือนำให้ปรับเข้ากับตัวเองนะครับผมสามารถลองนำไปปรับกันดูได้เนาะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่ช้าก็เร็วสำหรับคลิปนี้สวีสวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบายครับ